ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอาของฟรีทั้งสามชิ้นนี้นะครับก็ สำหรับของฟรีทั้งสามชิ้นนี้เนี่ยก็เป็น layer coat อีกแล้ว ก็มาเยอะจริงๆครับสำหรับ layer coat เนี่ยก็ จะเป็นในส่วนของ layer T-shirt แล้วก็ layer pants เนาะ มันจะเป็นแบบเสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้นแล้วก็กางเกงสีดำ ประมาณนั้นแต่ว่า มันเหมือนแบบ เปลี่ยนสีไปเฉยๆครับแต่ว่ารูปร่างก็เหมือนเดิมเนาะแบบ เหมือนกันอะแต่มันแค่เปลี่ยนสีเฉยนะครับสำหรับวิธีการรับนี่ก็ง่ายเช่นเคยครับก็คือรับในแคตตาล็อกฟรีก็ถึงจะทำการทิ้งลิงก์ของฟรีทั้งสามชิ้นนี้ไว้ให้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับอย่าลืมมากดรับก็ด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่ใส่ไม่เป็นไรเนาะมันเป็นของฟรีก็กดรับไว้กันเออกดรับไปก่อนเนาะ ก็ มันก็จะเป็นแบบเป็นเสื้อนูนออกมานะครับสำหรับใครยังไม่รู้ว่า layer coat คืออะไรครับมันจะแบบว่า เป็นเสื้อเหมือนในชีวิตจริงเราเลยเนาะก็สำหรับส่วนตัวผมชอบนะครับแต่ว่าแบบ Roblox ไม่ได้เอาตัวใหม่มาเลยนะครับแบบเหมือนเปลี่ยนสีเฉยๆนะ อย่างเช่นในเสื้อแขนยาวตัวแดงเขาก็เปลี่ยนสีเป็นแค่เสื้อแขนยาวตัวสีดำนะครับถ้าเกิดเป็นเสื้อกันหนาวอันใหญ่ๆนี่ผมชอบมากเลยเนาะอย่างไอเสื้อกันหนาวสีเขียวที่เคยแจกไปครับก็ ผมสำหรับผมว่าสวยมากๆเลยเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะอย่าลืมซื้อเสื้อผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ